จงกระเบนผัดพริกแกงของโปรดของคนทั้งบ้าน ดูคลิปเต็มนะคะเพื่อนๆวิธีทำ
แล้วนี่นะครับเพื่อนๆใครยังไม่เคยเห็นนะครับนี่
อันนี้แกงเอาแม่หมดเลยแกงเผ็ดแกงของกุ้งเหรอ
เนื้อจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ นะครับ
แกงเผ็ดแกงส้มหมดไปแล้ว
นี่นะครับ
แกงเผ็ด
เป็นปลากระเบนนะครับเดี๋ยวเราผัดกับพริกแกงครับผมวันนี้ก็จะมีคนช่วยทางบ้านนะครับวันนี้
จะเยอะเกินนะ
ไม่ใครจะใส่หมดเรา
อันนี้ช่วยบ่น
อันนี้คนชอบเขาชอบกินเขาไม่บ่นหรอกอันนี้ไม่บ่นผัดได้ทุกวัน
เมื่อกี้ยังบ่นหนูอยู่เลย
บ่นว่า
จะไม่รอผัดกระเบนเหรอ
ทำไมไม่จับแค่ปลายนิ้วขนาดแค่จับอ่ะ
เขาห่วงเขาห่วงเขาห่วง อันนี้คนทำนะครับคนทำเนี่ยกำลังเคลียร์กันอยู่นะครับ กำลังเตรียมนะครับ
ใส่อันนี้ด้วย
อะไรมะเขือเทศใส่ได้ใส่ได้ตามสูตรแม่เลยเอาว่าอร่อยอ่ะ
ใส่ไหม
เพราะว่าหนูกินนี่หนูห่อกลับด้วยนะ
อาจารย์
ตอนนี้ก็ล้างอยู่นะครับปลากระเบนเรา ซอยครับซอยใบมะกรูดครับรอ อันนี้ล้างแล้วครับนี่ล้างเอาสีออกมั่งแล้วนะครับเอาฝุ่นเอาอะไรออกนะครับอันนี้ย่างมาแล้วนะครับเพื่อน เดี๋ยวยายเทืองเขาจะต้องมายีก่อนนะครับเอากระดูกออกบ้านผมไม่ผัดทั้งกระดูกนะครับ จงกระเบนบ้านผมไม่ผัดทั้งกระดูกจะต้องเอาลูดเอากระดูกออกนะครับจะเอาเฉพาะกระดูกอ่อนเท่านั้นนะครับใช่ไหม นะมันจะมีแข็งๆด้วยนะ
แข็งไม่เอา
แข็งๆไม่เอาบ้านผมไม่เอานะครับถ้าผัดไข่เขาใส่หมดนะครับ นี่ครับนี่เป็นนะครับนี่เป็นมันมีสันกลางมันนะครับเนี่ยแล้วก็ใช้ขูด เนี่ยมันจะมีสันมันนะครับเนี่ย คืออันนี้ต้องบอกเลยครับมันเป็นของโปรดของครอบครัวนะครับ ผมเนี่ยชอบมากเลย แม่เนี่ย แม่ไม่เท่าไหร่พ่อเนี่ย สุดๆแล้วก็จะได้วิธี
จะเอาแบบละเอียดใช่ไหม
ฉีกไหมฉีกไหม
ไม่ต้องฉีกเดี๋ยวพอผัดไปเนี่ยหั่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอผัดไปปุ๊บมันแตกเองแตกตามลายเอง
มันแตกตามลายมันเองเหรอ
หั่น ถ้าเราอยากให้แตกยาวใช่ไหมเราก็หั่นยาว
ยี่
ถ้าเราหั่นสั้นเงี้ยมันก็จะแตกเละเลย
ขุยขุยอร่อยแม่เนื้อมันพอผสมพริกแกงแล้วมันนั่น
ก็เนี่ย มันก็จะเป็นเส้นยาว
วันนั้นน่ะแกงส้มหนูอ่ะ
ๆอร่อยนะ น่ากินอยู่นะ
เอาจริงไงป่ะ เปรี้ยวแป๊ดเลย
เอาแล้วไปทำไม่ได้คั้นนะดิ
มะขามเยอะไง
ใส่มั่วๆไงไม่ได้คั้น
ก็หนูซื้อมา10 บาทหนูใส่หมดเลย หนูก็กล่าวว่าเออแกงหม้อใหญ่โอ้แม่ง เปรี้ยวแป๊ดเลย
แล้วทำไง
ไม่ทำไงก็กินได้มันเปรี้ยวแต่มันอร่อย
แล้วแบ่งไปเพื่อนๆป่ะ
ก็น่ะเปรี้ยวด้วยกันน่ะ คำแรกมันหยีตายไงกินมะม่วง
น้องแม่ได้กินไหมล่ะ
ไม่ได้ ไม่กล้าให้ คืออันเนี้ยดูเอาแล้วก็มาทำเอาเองอะกะเอาของแม่ไง ไอ้ด้วยความกากะเอาของแม่ไง
ก็แม่กะเอาแม่กะถูกเองกะไม่ถูก
ก็ใช่ไงหนูก็กะของหนูไง
เออ ก็สูตรใครสูตรมัน
มันก็เปรี้ยวไงทีหลังก็จะได้รู้ไงจะได้ลดไงทีหลังก็ครึ่งก้อนพอดี ถ้าครึ่งปั้นนะพอดี
ถ้าใส่ไอ้ดังนั้นอ่ะให้ใส่น้อยไว้ก่อน ไม่เอาใช่ไหม
เอ้ยมันมีเนื้อนี่ไอ้นี่มันกระดูกอ่อนมันไม่ใช่เลย อ่อนไหมไม่อ่อนเหรอ
อ่อนอยู่แหละแต่ไม่เอารำคาญ
ปกติเรารูดไม่ใช่เหรอแม่เราใช้มีดรูดใช่ป่ะที่ตอนนั้นพอ
ก็รูดออกหมดแล้วนี่ไง
อ๋อรูดแล้วเหรอ
มันก็เป็นกระดูกอ่อนนั่นแหละ นี่กระดูกแข็งอยู่นี่
อ๋อเอาผัดกันผัดด้วยเลยแม่ ผัดลงไปด้วยมันดูดได้ อุ้ยเอาจริงๆนะเพื่อนๆไม่ถูกอ่ะนี่ราคาเท่าเนื้อเลยนะครับโล200นะครับเนี่ย มันมีโล180ของเมื่อวานผมไม่เอามานะเขาก็บอกเลยของเมื่อวานอันนี้ของใหม่
ของเมื่อวานมันกินแล้วมันจะฉุนผัดแล้วมันจะฉิวฉิว
กลิ่นมันจะไม่นั่นนะครับของมันต้องสดนะมันจะหอมหอมเลยล่ะ กระเบนเนี่ยโหสุดยอดเลยอ่ะ แล้วถ้าคนทำไม่เป็นนะเพื่อน ผมบอกคำเดียวเลยนะ กินไม่ได้กลิ่นมันแรง กลิ่นเนื้อกระเบนอ่ะนะแม่นะถ้าคนไม่ชอบเนี่ยหมดท่าเลยนะ มันจะออกไปทาง
กลิ่นฉิวฉิวฉุนฉุน
มันจะคล้ายๆเก้งก็ว่าไปว่าได้นะเพื่อนๆเนื้อมันจะคล้ายๆมันจะคล้ายๆเก้งแดดเดียวอ่ะ
ไม่รู้ ไม่เคยกินเก้
กลิ่นมันจะคล้ายๆงั้นนะเพื่อนๆนะถ้าเคยใครเคยนะเก้งนะ สมัยก่อนเมืองกาญบ้านเราเนี่ยหากินง่ายนะ ผมนี่ก็ชอบนะครับของป่าของอะไรเนี่ย ของป่าผมก็กินหมดนะไม่กินก็พระฤาษีครับ ครึ่งบกครึ่งน้ำไอ้ที่ไม่กินก็ เสาสะพานนั้นเพื่อน นอกนั้นผมกินหมดนะครับทำมาดีๆก็น่ากินน่ากินน่ากินก็กินหมดไม่เลือกกินไม่ยาก อันนี้ก็ไม่ยากนะแต่ทำยาก อันนี้เขาต้องคนรู้จักมันจริงๆนะครับทำเนี่ยผัดปลากระเบนเนี่ย นี่ทางเมืองกาญเขาใส่พริกไทยอ่อนใส่อะไรนะโหฉุน หอมกึกขึ้นมาเลยนะพริกแกงกระชายเนี่ยโหพ่อแม่ กลิ่นขึ้นมาก่อนเลย เขาผัดเครื่องแกงก่อนอ่ะ เขาตำพริกเองอะทางนู้นน่ะ
นี่ก็หอมพริกนี่ก็หอม
เขาตำแต่นี่ก็หอมพริกใหม่ นะช่วงสมัยวัยรุ่นเคยไปซุ่มอยู่ทางนู้นอยู่นะครับเพื่อนๆ ไปหาเล่นในปงในป่าแล้วขุดหน่อไม้อะไรเคยอยู่ครับ
มันจะ
ถึง
ทำสีเพื่ออะไรวะเนี่ย
ไหน
จริงๆปลาเขาสดนะ กลิ่นนี่สดเลยแต่มัน ย้อมสีมาทำไมไม่เข้าใจ
เขาทำเพื่อไอ้นี่เขามีจุดประสงค์ของเขาอยู่
แม่เห็นปลาเนื้อขาวปะล่ะ
อืม
โล60
อืม
พอทาสีปุ๊บนี่
อืม
โล200นะ
เออทีหลังก็ซื้อมาเหอะไม่ต้องทาสีหรอก เนื้อปลามันก็โอเคอยู่นะกลิ่นเกินปลาสดนะ
เขาทาสีไปอย่างนั้นแหละให้รู้ว่าเป็นปลากระเบนเพราะ
เออเขาทาให้สวย
ปกติย่างอย่างเดียวมันก็ออกสีแต่มันสีไม่สด
สีดำ
เออสีมันไม่สวย เขาก็เลยเอาสีมาทาให้เหมือนหมูแดงอ่ะ จริงๆแม่งก็หมูต้มหมูอบเนี่ยนะ
ไม่เขาทำมันจะดูน่ากิน
แล้วนี่ไม่โกนหนวดบ้างเลย
ไม่ยอม อ่ะกูลืมกูจะถามมึงเรื่องหมออ่ะ
หมออะไรอ่ะ
ไอ้บัตรทองมึงอะรักษาที่ไหน
ไม่รู้
อ้าวนี่แหละมึงไปไม่เคยเวลา
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแปลงเยอะแล้วนะ
เขาเปลี่ยนแปลงหมดแล้ว
คนไทยเข้าไหนก็ได้
แต่ท็อปรู้สึกจะคนแก่มันเคยบอกแม่ที
ได้นะ
วันนั้นไปเป็นลมที่จุฬาตำรวจอ่ะตำรวจไอชุดสีน้ำเงินน่ะ ตำรวจในหลวงอ่ะตำรวจที่คลอดลูกอ่ะ
เออ
ไปถึงจอดเขาบอกพี่ผมเป็นลมผมก็เดินเข้ามาคล้องเลย พาไปนี่เลย
ไม่ฉุกเฉินเขาเรียกฉุกเฉิน
เออเขาดีไงตำรวจเสื้อสีน้ำเงินน่ะดีทุกคนเลยด้วยแม่งโคตรใจดีอ่ะ
ไม่
ไม่จับด้วย
นั่นเขาเรียกฉุกเฉิน
เอาคนไม่สบายจะจับยังไงอะ
ไม่นั่นเขาเรียกฉุกเฉิน
เขาที่จอดลงจอดรถอะไรมันไม่ใช่ที่จอดอะแต่เขา เอาเราไปเลยอ่ะช่วยเราเลยอ่ะ หลีอ่ะ
โครงการพระราชดำริ
ใช่ใช่ของในหลวงร9อ่ะโอ้ดีทุกคน ตำรวจชุดสีน้ำเงินเนี่ยโหจะ ดีใจดี ฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่นะครับตำรวจที่ออกลูกบนทางด่วนอะไรเงี้ยช่วยคนอะไรเงี้ยครับ
มันก็มั่วนะ
ซูเปอร์ฮีโร่
พระร่วงอ่ะมันจะง่าย
เราเตรียมตั้งกระทะแล้วนะเพื่อน
เยี่ยมไปไหนวะ
ไปสอบถามดูนะจะได้รู้นะเวลาหาหมอ
นะนี่พอเราแกะออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครึ่งโลนะครับเพื่อนเพื่อน อันนี้บอกสัดส่วนก่อนนะครับนี่ครึ่งโล ใส่ไปครับ พริกแกง20ใส่ไปครับ ใบมะกรูดใส่ไปครับแล้วก็มะเขือเทศไปไหนวะ
อ่ะเสร็จแล้วมึงก็ใส่ปากมึงเข้าไป
<laughs> เดี๋ยวมาดูแม่ทำแล้วกันนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับยายเทืองเปิดเตาแล้วนะครับเพื่อน
เอาก็ปิดแก๊สเหรอปิดแก๊สไหมปิดแก๊ส
ไม่รู้ใครไปปิดอ่ะ
มาแล้ว
เอาไปปิดทำไม
มา
คนอยู่บ้านนะไม่เป็นไร
เปิด ไฟ
ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับนี่
ด้วยขึ้นด้วย
เดี๋ยวแม่ก็จะคั่วพริกนะครับ
ใส่พริก
ไอหัวไฟนั้นเรา หนูว่าไม่โอเคหรอกแม่
อะไร
ไอหัวไฟฟู่แรงๆอ่ะ กินแก๊สน่าดูนะน่ะ
ไม่เอาหรอกอย่างเงี้ยดีแล้ว หัวฟูดอันไม่กี่ตังค์
มันกินแก๊สนะ ของเราเนี่ยมันร้อนช้าหน่อยแต่มันนั่นนะ เซฟดีเหมือนกัน
4 เดือนถังหนึ่ง ทำกับข้าวทุกวัน4 เดือน ไม่ใส่ผักเลยผัดเพียวๆเลย
ฮะ
ไม่ใส่ผักเลยเอาเพียวๆเลยนะ
ใส่ผักก็เรียกผัดผักอะดิ มีไหมครับเพื่อนๆเพื่อนๆบ้านไหนมีเมนูโปรดที่ชอบกินกันแบบทั้งบ้านบ้างครับคือถ้าทำแล้วจะต้องแบบแย่งกันกินเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมีไหมครับ มีก็ช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปยายเทืองหน่อยนะครับยายเทืองก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าบ้านเพื่อนๆชอบทานอะไรกันนะครับผมส่วนบ้านผมก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับ
อ่ะ ปิดประตูเลย
โอ้โหกลิ่นพริกมาแล้วอะหอมมาเลย โอ้มาแล้วนะ
ผัดทีต้องปิดห้องอ้าว
อ่า
ใส่ลงไป
อ่า ผัดได้เต็มที่นะไม่ต้องกลัวเนื้อมันแตกนะเพื่อนเนื้อมันแตกอะดีนะครับมันเข้าพริกแกง นะครับ
เอาโหลน้ำตาลมาให้หน่อยโหลน้ำตาล โหลน้ำตาล
ใส่น้ำไหมนะ
เอามา
โรยน้ำลงไปหน่อยนะครับไฟแรง เดี๋ยวติดกระทะ
น้ำร้อน
น้ำร้อน
เราต้องการให้พริกให้อะไรมันเข้าเนื้อเราก็ใส่น้ำลงไปเคี่ยวเพื่อให้
ให้มันเข้า
มันเข้าเนื้อ
ให้มันแทรกเข้าไปในเนื้อนะแล้วเนื้อมันก็จะเป็น มันจะเป็นร่อนๆนะครับเนี่ยเนื้อปลากระเบนอ่ะมันจะเป็นริ้วๆเป็นร่อนๆนะครับดูสังเกตดูนะครับ พอมันนั่นพอผัดสุกเสร็จนั่นมันจะแตกออกมานะครับ แล้วเนื้อมันจะไปอมพริกแกงครับผมมันจะหอมลวนลามมากถึงเนื้อถึงตัวมากกลิ่นนี่มาแล้ว กระทะเบลเลอร์เลยแล้วบอกไม่พอกิน
ของโปรด ของโปรดทั้งบ้านแม่ มะเขือเทศ
มะเขือเทศครับผมใส่ลงไปเลยครับอันนี้เพิ่มความอมเปรี้ยวอมหวานนะครับนะ เนี่ยที่บ้านแม่ผมก็ยังไม่ใส่นะครับน้ำตาลอ่ะเขาจะรอดูให้มะเขือเทศเนี่ยมันออกรสกับไอ้พริกแกงกับตัวปลากระเบนก่อนนะครับ ชิมก่อนรอบนึงว่ามันเป็นไงถ้ามันไม่นั่นแล้วเดี๋ยวเขาเอามาตัดทีหลังครับ อันนี้ผงนัวก็ยังไม่ได้ใส่นะครับเนี่ยยังไม่ได้ใส่อะไรอะไร
รอปรับรสชาติ
รอให้รสชาติดูก่อนว่าผัดออกมาแล้วเพียวๆรสชาติพริกแกงแล้วมันเป็นยังไงครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาชิมแต่งกันทีหลังครับ
เห็นไหมเพื่อนน้ำแห้งหมดแล้วเห็นไหม
นะเริ่มฉ่ำเข้าไปแล้วนะดูดเข้าไปแล้ว
น้ำแห้งแล้ว
ดูดเข้าไปแล้วนั่นเพื่อน
เนี่ยวิธีเทสของยายก็คือแป๊บ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ครึ่งช้อนชา
คือ <laughs> โอเค ไอ้กากาเอาไม่ไหวอะของหนูเปรี้ยวแป๊ดเลยวันนั้นกะเอง
คนละชั้นกันมันคนละชั้นกัน
อุตส่าห์ไม่บอกใคร
น้ำปลาส่งเพิ่มกลิ่นหอม
น้ำปลา ที่พรสนะเพื่อน
อันนี้ก็เพิ่มกลิ่นเหมือนกัน
เด็กสมบูรณ์สูตรหนึ่งเด็กสมบูรณ์ ทุกอย่างที่ใช้เนี่ยใช้จริงนะครับไม่ได้โฆษณาใช้ตามใช้ นะครับ
ใช้จริง
แต่ถ้าส่งมาให้ใช้ก็ดีนะครับ
<laughs>
ก็ดีนะครับเพราะว่าใช้จริงใช้จริงแม่ทำกับข้าวทุกวัน
ขอบคุณ
ขัดเค็ม
นิดหน่อยอันนี้ใส่นิดหน่อยเพื่อความกลมกล่อมนะเพื่อนๆไม่ใส่เยอะนะถ้าทำกับข้าวที่ทำด้วยปลาด้วยอะไรเนี่ยอย่าใส่เยอะจะคาว
จริงครับผม
ใส่นิดหน่อย ตัดรสชาติให้มันกลมกล่อมปิดยากอีกแล้วใส่น้ำตาลเยอะ
กลิ่นโคตรหอมเลยนะเพื่อน
หอมแล้วไหมพอน้ำปลาน้ำตาลลงไปกลิ่น
ไม่อยากจะพูด
อร่อย
กระทะนี้สรุปให้ดูคร่าวๆเลยก็ได้นะครับปลา100นะครับครึ่งโล มะเขือเทศ2ลูก5บาทนะครับพริกแกง20นะครับใบมะกรูด5บาทนะครับจบด้วย130บาทครับมื้อนี้ นี่อ่ะชิมเลยแม่ชิมเลย
เอาชิมดิ เอาชิมแล้วแม่เอาแล้วแม่โอเคแล้ว ชิมดิจะเพิ่มน้ำตาลอีกหน่อยไหม
อยู่ได้แล้วนั่นน่ะ
ได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเคี่ยวไอ้ ให้ไอ้นี่มัน
ข้าวมีปะ
นี้ พ่อเห็นแล้วค่ะ
มีข้าวด้วยเสร็จเลยนะครับ เจ๊ก
จะเอาแห้งหรือจะเอาน้ำฉ่ำๆเอาแบบนี้ใช่ไหม
แฉะแฉะหน่อยดิแม่ไว้คลุกข้าวอ่ะ
อันนี้นะหรือจะเติมน้ำอีกหน่อย
<laughs> ถ้าตักไปแล้วมันจะหมดที่หนูว่าล่ะน้ำอ่ะอีกนิดนึงมั้งแฉะแฉะหน่อยไว้คลุกข้าวอ่ะ
เติมน้ำเติมน้ำที่บ้านนี่ทำกับข้าวเพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะว่าผัดเผ็ดทำไมมีน้ำเพราะทุกคนชอบน้ำ
แฉะแฉะหน่อยนะครับเพื่อนๆมันไม่ได้ชอบหรอกจริงๆก็ด้วยบ้านเราไม่ค่อยมี ถ้ากินเนื้อล้วนๆแล้วไม่เอาข้าวน้ำมาคลุกข้าวมันยังไม่พอครับกับข้าว
มันกินมาจนชินแล้วใช่ไหม
แล้ว ใช่แล้วมันกินมาตั้งแต่เด็กไงพอทีนี้มานั่นมันก็กลายเป็นคุ้นไปเลยไงกินอะไรต้องเอามาคลุกข้าวคลุกข้าว กินข้าวน้ำพริกปลาทูเนี่ยไปกินข้างนอกเนี่ยยัง หนูใช้มือกินข้าวอยู่เลยแม่รู้ว่า ถ้าเป็นน้ำพริกปลาทูนะ ถ้าร้านไหนแม่งมีที่ล้างที่อะไรนะผมใช้มือเลยครับเพื่อนกินข้าวน้ำพริกกะปิปลาทูเนี่ย ผมกินแบบดั้งเดิมเลยนะผมคนอยุธยานะ
โอ้ ย
โอ้โหโคตรหอมเลยว่ะ
มะเขืออร่อยมาก นี่มะเขือเละแล้ว เดี๋ยวมะเขือฉ่ำๆนะ
อ่ะ
โรยมะกรูดแล้วนะทุกคน
มากรูดแล้วนะครับเพื่อน เตรียมเอาขึ้นได้เลยแม่ หนูหิวแล้ว
หิวแล้วก็กิน